รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับมีคำถามหรือเปล่าถ้ามีคำถามฝากเข้ามาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ของเรานะครับ LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราจะฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางศุภาลัยลุยคอนโดย่านเพชรเกษมบางแคชูแนวคิด Convenience of Life ชีวิตติดสบายโดยศุภาลัยลุยตลาดอสังหาริมทรัพย์ทำเลเพชรเกษมบางแคเปิดตัวโครงการใหม่ศุภาลัยเวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญพัฒนาภายใต้แนวคิด Convenience of Life ชีวิตติดสบายทำเลสะดวกสบายติดถนนเพชรเกษมติดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีภาษีเจริญเน้นการพักอาศัยแบบอยู่สบายด้วยการออกแบบเป็นอาคารประหยัดพลังงานในราคาสบายกระเป๋าเริ่ม 1.5 ล้านบาทผ่อนสบายๆเริ่มเพียงเดือนละ 4,900 บาทโดยเตรียมเปิดจองระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้ศุภาลัยเวอเรนด้าสถานีภาษีเจริญเปิดจองอย่างเป็นทางการ 5-6 สิงหาคมนี้ที่สำนักงานขายโครงการในราคาสบายกระเป๋าเริ่มเพียง 1,500,000 บาทผ่อนสบายเริ่มเดือนละ 4,900 บาทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1720 1720 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supalai.com นะครับคุณผู้ฟังครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วนะครับเติมน้ำมันทุกชนิด1ลิตรรับ1คะแนนสะสมครบ500คะแนนแลกส่วนลดน้ำมัน50บาทสะสมครบ 5,000 คะแนนแลกส่วนลด 1,000 บาทหรือสะสมครบ 100,000 คะแนนรับทองคำแท่งหนัก1บาทอายุคะแนนอยู่ได้ถึง3ปีสะสมคะแนนได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกทุกสาขาซัสโก น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูกิจกรรมดีๆในเรื่องของโปรโมชั่นจากทางไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผมเชิญรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มสายงานผลิตภัณฑ์และการตลาดบริษัทไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดคุณวิกรานต์ อมาตยกุลหรือคุณเบิร์ดพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ดครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ตกลงอยู่เขาใหญ่อยู่หัวหินหรือว่าไปกาญจนบุรีครับคุณเบิร์ด ต้องอัปเดตก่อน
ผม <laughs> ไปจันทบุรีมาครับ
อ๋อเดี๋ยวนะธรรมดาคุยกันเนี่ยไม่ค่อยมีไปจันทร์สักเท่าไหร่มีอะไรดีๆที่จันทบุรีครับคุณเบิร์ด
ครับ ครับผม ต้องไปดูครับ ต้องไปตัดแต่งกิ่งทุเรียนหลังจากที่เขาให้ลูกผลเรามา มีสวนเล็กๆอยู่ที่นั่นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จันทบุรีเองนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยคุณยุทธนาท่านผู้ฟังนะครับผมคิดว่าตอนนี้กำลังบูมเลยแหละ
ครับ
หลายๆคนก็พูดถึงจันทบุรีกันบ่อยๆ และยิ่งเพิ่งพ้นหน้าทุเรียนกันมาเนี่ยนะครับผลไม้หลากหลายที่นู่นไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะทุเรียนลองกองนะครับ
ครับ ครับ
จันทบุรีมีครบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้นะครับ หรือว่าทะเลก็มีครบเหมือนกัน
ครับจะได้รู้ว่าล่าสุดสถานะล่าสุดคุณเบิร์ดก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วย
เล็กๆครับ เล็กๆ
จริงๆนะผมเห็นหน้าฝนอย่างเงี้ยอดนึกถึงเวลาคุณเบิร์ดบรรยายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในหน้าฝนไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
และช่วงนี้บางที่ก็ยังคงมีน้ำท่วม
ครับ
นะบางที่น้ำก็ลดแล้วนะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็บางที่ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ครับ
จากเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับคุณเบิร์ดครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยอยากจะขอหลักหน่อยสำหรับคนที่หลังจากช่วยเหลือพี่น้องคนไทยในการประสบภัยน้ำท่วมแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ยังอยากท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนที่ก็บอกสวยๆเนี่ยแล้วก็ยังชอบที่จะขึ้น low cost เสร็จแล้วก็ไปเช่ารถขับเที่ยวต่อเนี่ย
ครับ
เราควรมีหลักอะไรในการเลือกรถเช่าเพื่อขับท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนบ้างครับคุณเบิร์ดครับ
ที่สำคัญนะครับ ผมว่าเรื่องรถเช่าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความใส่ใจเลยก็คือว่าสภาพของยางรถยนต์นะครับ ใบปัดน้ำฝน แล้วก็สภาพเบรก แล้วก็สิ่งที่เราเคยแนะนำกันเสมอๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสัญญาณ ไฟหน้า ไฟท้าย สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญทั้งนั้นนะครับ อย่างไทยเรนท์อะคาร์เราเองเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยนะครับเราจะทำการตรวจเช็ครถในจุดต่างๆ
ครับ
เหล่านี้เป็นพิเศษนะครับใบปัดน้ำฝนต้องปัดแล้วดีไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ติดอยู่นะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ระบบเบรก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญทั้งหลายแหล่ที่ต้องเตรียมพร้อมในการที่เราจะปล่อยรถของไทยเรนท์อะคาร์ออกไปให้กับลูกค้าโดยเฉพาะในหน้าฝน
การตรวจเช็คสภาพรถให้มีความพร้อมเนี่ยอันนี้ทางไทยเร้นท์อะคาร์เน้นเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ว่ารถต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน แล้วก็
ครับ
รถส่วนมากเนี่ยมีสภาพใหม่อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็จะมีบางรุ่นที่เราออกโปรโมชั่นมาที่เป็นรถที่มีอายุ 4 ปี 5 ปีนะครับในราคาพิเศษ
ครับ
แต่พวกนั้นเนี่ยเราก็ดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยทุกคันครับ
ครับแล้วก็ยังมีศูนย์บริการไทยเร้นท์อะคาร์ Contact Center คอยดูแลสำทับอีกด้วยหรือเปล่าครับคุณเบิร์ต
ใช่ครับนะครับในรถทุกคันเนี่ยเราจะมีสติ๊กเกอร์ที่แปะแผ่นป้ายภาษีรถยนต์นะครับ
ครับ
แล้วตรงนั้นก็จะมีฮอตไลน์ของเราเบอร์ 1647 ให้บริการช่วยเหลือลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เรียกว่ามีอะไรเนี่ยก็โทรเบอร์นี้ง่ายสุดจำง่ายนะครับแล้วก็ในรถของเราทุกคันก็มีแปะอยู่ก็คือเบอร์
อ่า
1647 นะครับไม่ว่าจะจองรถเช่ารถหรือมีเหตุฉุกเฉินหรือมีอะไรติดต่อที่เบอร์นี้ได้ง่ายสะดวกที่สุดนะครับ
อืม อืม ครับเบอร์เนี้ย
ครับผม
1647 สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยหรือเปล่าครับคุณเบิร์ต
ใช่ครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ผมเคยมีเหตุนะผมเคยใช้บริการแล้วผมประทับใจมากนะคุณเบิร์ตนะ
ครับ ครับผม
อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับ
ครับ
ไทยเร้นท์อะคาร์ Contact Center 1647 นะครับ
ครับ
เอาละรถเช่าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นรถจากไทยเร้นท์อะคาร์เนี่ยผ่านการตรวจสภาพความพร้อมลูกค้าผู้ใช้บริการอุ่นใจได้รถพร้อมคนพร้อมขยับมาดูสถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆในช่วงหน้าฝน
ครับผม ครับ
คุณเบิร์ตจะแนะนำที่ไหนบ้างครับ
ผมว่าเมืองไทยมีหลายที่เลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าเด่นๆแล้วก็คิดถึงเนี่ยผมจะคิดถึงเขื่อนรัชประภาที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
เขื่อนรัชประภากับเขื่อนเชี่ยวหลานอันนี้ที่เดียวกันไหมครับ
ชื่อเดียวกันครับในช่วงหน้าฝนยิ่งในช่วงนี้นะครับเราสังเกตได้ว่าฝนเนี่ยจะไล่จากทางภาคเหนือลงมาแล้วก็นู่นนะครับประมาณปลายปลายปีเนี่ยถึงจะเริ่มไปตกหนักทางภาคใต้
ครับ
นะครับเป็นร่องมรสุมปกติเพราะฉะนั้นในช่วงอย่างไตรมาส 3ต้นไตรมาส 4เนี่ย
อืม
ที่เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
อ่า
น้ำก็จะเต็มเขื่อน
ครับ
นะครับแล้วเขื่อนรัชประภาเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเขื่อนที่สวยงามมากนะครับเรียกว่ามีภูมิทัศน์เนี่ยบางคนบอกโอ้โหเหมือนกุ้ยหลินในเมืองจีนเลยนะครับก็คือจะมี
อืม อ่า
ภูเขาที่เป็นเขาหินเนี่ยนะครับโผล่ขึ้นมาจากน้ำน้ำก็จะมีสีฟ้าสีเขียวใสแจ๋วเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่ามีการประมงอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำหลายๆชนิดนะครับอยู่ในหลายๆจุดในเขื่อนนี้นะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใครที่ชื่นชอบอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดต่างๆนะครับกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมีครบนะครับแล้วก็ร้านอาหารปรุงอร่อยๆแถวนั้นเยอะแยะเลยครับไปนั่งทานอาหารอร่อยๆดูวิวดีๆนะครับแล้วก็เขื่อนที่น้ำเต็มๆเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับหน้าฝนในบ้านเราเนี่ยเป็นที่ที่น่าไปเที่ยวที่หนึ่งเลยนะครับ
อืม ครับ อ่า อืม ครับ ปลายฝนต้นหนาวที่เขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่าเขื่อนรัชประภาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ
ครับนะครับ
จนกระทั่งเคยมีคนเปรียบเทียบว่าที่นี่แหละเปรียบเสมือนกุ้ยหลินเมืองไทยเลย
ใช่ครับใช่คือนอกจากภูมิทัศน์แล้วครับยุทธนาท่านผู้ฟัง
<laughs> ครับ
ความรู้ต่างๆในเรื่องของ พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ
อืม
ปลาอนุรักษ์หรือปลาสวยงามเนี่ยก็มีการเลี้ยงกันที่นั่นเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ อา
ผมยกตัวอย่างผมเคยเห็นฟาร์มเหมือนคล้ายๆฟาร์มปลามังกรหรือปลาที่นิยมเลี้ยงกันคิดออกไหมครับยุทธนาท่านฟัง
อืมๆๆครับ ครับ
ที่ตัวหนึ่งขายเป็น 300,000 400,000 เลยล่ะสีทองขึ้นมาเกล็ดทองเอาไว้ในบ้านดีสำหรับฮวงจุ้ยเรียกเงินเรียกทองใช่นะครับก็มีที่นั่นนะครับแล้วก็เป็นการเพาะพันธุ์แบบธรรมชาติกึ่งธรรมชาติก็คือน้ำที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะเพาะพันธุ์ปลาเหล่านี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากยุทธนาท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าปลาชนิดนี้เนี่ยตัวผู้จะต้องอมไข่ไว้
เออๆ ถูกหลักฮวงจุ้ย อืม อืม ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็มีการเพาะกันค่อนข้างที่จะยากนะครับ
อือๆๆ ครับ
แล้วก็สีสันปัจจุบันที่เพาะพันธุ์สายกันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสีทองก็จะทองจับเลยเงินก็จะเงินจับเลยนะครับวิธีเกล็ดเรียง
อืม อืม
หน้าต้องเชิดปากต้องเชิดอะไรต่ออะไรเขาจะมีมุมต่างๆที่ครบนะครับในการที่จะเอาปลาเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นปลาที่เสริมดวงชะตาในเรื่องของค้าขายมั่นคงเงินทองไหลมาเทมานะครับ
ครับ อา ครับ นี่คือปลามังกรนะครับ
ครับผม
ที่เขื่อนแห่งนี้ก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลามังกรอย่างขึ้นชื่อเลยใช่ไหมคุณเบิร์ต
ครับ ใช่ครับใช่นะครับ
โอ้โฮ มาที่นี่เนี่ยครบเลยวิ
ต้องไปดู
วก็สวย <chuckles> ใช่ไหมอาหารก็อร่อยแถมยังมีอะไรดีๆอีกเยอะแยะเลย
คือ ครับ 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 ใช่นะครับคือเราอาจจะเห็นแค่ว่านิดๆหน่อยๆมีนู่นมีนี่แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ยังมีหลายตัวอย่างนะครับหลายสิ่งที่อยู่แถวนั้นแล้วก็เป็นอะไรที่น่าไปดูบินไปง่ายๆครับแล้วก็เช่ารถไทยเรนคาร์แล้วก็ไปขับเที่ยวขับวนหาที่พักนะครับแล้วก็ไปดูสิ่งเหล่านี้กัน
เออๆ ครับ ครับ อา ครับ อันนี้คือที่แรกนะครับเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่ง low cost เสร็จปุ๊บนะครับมาหารถเช่าของไทยเร้นท์อะคาร์ขับเที่ยวได้เลยนะครับ
ครับ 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 ครับผม
จากใต้เนี่ยไม่แนะนำภาคเหนือมั่งเหรอในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันก็ยังมีหลายที่ใช่ไหมคุณเบิร์ต
โอ้ นะครับ พิษณุโลกก็สวยนะครับล่องแก่งลำน้ำเข็กนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่ฮิตกันฮอตฮิตกันก็ม่อนแจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ผมว่ายังมีหลายๆสถานที่ด้วยกันมีที่สวยๆงามๆอีกเยอะแยะเลย
อื ม ครับ อา นะครับเพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยยังไงยังไงยังยืนยันนะครับว่าเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเพียงแต่ว่านะครับนอกเหนือจากเรื่องของการเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศสำรวจเส้นทางเดินทางแล้วก็ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆให้พร้อมด้วยใช่ไหมครับคุณเบิร์ตครับ
ครับ ใช่ครับเรื่องรถไว้ใจได้เช่าไทยเรนท์อะคาร์เราดูแลความปลอดภัยให้กับลูกค้าของเรานะครับ
อา ครับ
รับรองว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไว้ใช้หน้าฝนได้นะครับ
อา
ทำการบ้านกันนะครับลองดูว่าแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ตัวเองอยากไปมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ อา ครับ
ผมเชื่อว่าในทุกๆสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจน่าดูอีกเยอะเลยเพียงแต่เราต้องทำการบ้านไว้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ อา เดี๋ยวผมจะกระซิบพี่ขุมนะฮะว่า
ครับผม
ทริปที่เราจะจัดทัวร์พิเศษเนี่ยผมเล็งแล้วล่ะว่าผมจะหาใครเป็นหัวหน้าทัวร์ดี
ครับ
<laughs> โอ้หน้าตัวกิตติมศักดิ์
เดี๋ยวผมพาไปดูแหล่งเพาะพันธุ์ปลามังกรนะครับ
น่าดีน่าดูนะแหมพูดถึงไทยเร้นท์อะคาร์แล้วอดนึกถึงเรื่องของเดือนสิงหาคมนี้ไม่ได้นะครับ
ผม ครับ ครับผม
ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนมงคลอีกเดือนหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเดือนที่เรานึกถึงแม่นะ
ครับ
นึกถึงผู้หญิงแล้วก็หลังๆมาเนี่ยผมได้ข่าวว่ากระแสเรื่องของการท่องเที่ยวที่เน้นผู้หญิงไปคนเดียวไปเป็นหมู่คณะไปเที่ยวสนุกกันในรูปแบบของสาวๆเนี่ยเริ่มฮิตขึ้นเริ่มฮอตขึ้นเยอะเลยคุณเบิร์ดได้ข่าวบ้างไหมครับ
โอ้แน่นอนนะครับในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือ Women Journey นะครับ
ครับ
ก็คือไทยเร้นท์อะคาร์เนี่ยเราได้รับการติดต่อจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อร่วมในโครงการ Women Journey Thailand 2017 นะครับเพื่อมอบสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวสตรีนะครับตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราเองก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะตอบเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้าคุณสุภาพสตรีทุกท่านในเดือนสุดพิเศษนี้ครับ
ครับนะครับเห็นว่าปีที่แล้วก็มี Women's Journey Thailand 2016 มาแล้วใช่ไหมครับคุณเบิร์ตครับ
ใช่ครับก็ Women's Journey Thailand 2017 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากโครงการของปี 2016 ซึ่งได้รับการตอบรับเนี่ยเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถสร้างการรับรู้ต่อกลุ่มนักท่องเที่ยวสตรีทั่วโลกได้กว่า 27 ล้านครั้งนะครับทางททท.เนี่ยก็ได้ต่อยอดโครงการนี้นะครับ
ครับ
ในปีนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เราดูจากสถิติปีที่แล้วนะครับก็มีนักท่องเที่ยวที่เป็นสตรีเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นสูงถึงร้อยละ
ฮะ ครับ
35.5 นะครับ
โอ้ถือว่าโตเยอะเลยนะคุณเบิร์ต
ใช่ครับโดยที่นักท่องเที่ยวสตรีส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเดินทางมาจากจีนมาเลเซียเกาหลีใต้นะครับลาวสิงคโปร์รัสเซียเวียดนามญี่ปุ่นฮ่องกงแล้วก็อังกฤษนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งทางททท.เนี่ยนะครับก็จัดส่งเสริมการเติบโตของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยกขึ้นมาเป็นอยู่ในฐานะนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมีการใช้จ่ายสูงนะครับ
เอ๊ะสงสัยทำไมข้อมูลเกี่ยวกับสาวๆทำไมเป๊ะจังครับคุณเบิร์ตครับ
อันนี้เป็นข้อมูลของนักท่องเที่ยวครับผมต้องสนใจเป็นพิเศษ
อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อมีเหตุมีผลนะ
ครับแล้วก็ทุกชาติที่เราเอ่ยมาเนี่ยสวยหมดนะครับอันนี้พูดเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเวลาจะมาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนที่มีความละเอียดเป็นคนที่ทำการบ้านนะครับสามารถที่จะพาครอบครัวมานะครับแล้วก็จัดโปรแกรมต่างๆและคุณยุทธนาท่านผู้ฟัง
ครับ นะ ครับ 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 ครับ
นะครับ
นะครับทีนี้ขอดูรายละเอียดของโปรโมชั่นไทยเร้นท์อะคาร์ Women Journey แล้วก็ระยะเวลารวมทั้งรายละเอียดต่างๆของโปรนี้หน่อยได้ไหมครับคุณเบิร์ต
ครับ ไทยเรนท์อะคาร์ Women's Journey เนี่ยเราก็ทำโปรโมชั่นออกมาสำหรับรถเล็กที่ขับง่ายซึ่งเป็นที่นิยมของคุณผู้หญิงกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ
ครับ
Nissan Almera หรือ Toyota Yaris นะครับทั้งสองรุ่นนี้เราให้ราคาพิเศษเพียงวันละ 499 บาทไม่บวกเพิ่มวันหยุดด้วยนะครับปกติ
วันหยุดก็ราคานี้แหละ
ใช่ปกตินะครับวันหยุดเนี่ยจะมีบวกเพิ่มแต่อันเนี้ยราคานี้หมด 499 บาทนะครับ
ครับ
เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคุณผู้หญิงในรถยนต์2รุ่นนี้นะครับ Nissan Almera แล้วก็ Toyota Yaris
ตอนจองเนี่ยเราจะต้องมีอะไรหรือต้องกรอกอะไรระบุเป็นพิเศษไหมครับคุณเบิร์ต
ก็ช่องทางเดิมนะครับเข้ามาในช่องทาง thairentacar.com กรอกรหัสโปรโมชั่น Women นะครับ WOMEN เนี่ยนะครับ
ครับ
หรือ walk in ที่เคาน์เตอร์ไทยเรนท์อะคาร์ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับกว่า 30 สาขาเนี่ย
ครับ
แล้วก็บอกเป็นโปรโมชั่น Women Journey นะครับ
ครับ
หรือติดต่อเข้ามาที่ 1647 นะครับเบอร์พิเศษของเราเนี่ยนะครับฮอตไลน์ที่ช่วยได้ทุกอย่างตลอดเวลา
ครับ
24 ชั่วโมงนะครับเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ขอในเรื่องของการจองอะไรต่ออะไร
ครับ ย้ำนะครับโปรโมชั่นนี้พิเศษสำหรับคุณผู้หญิงตั้งแต่
ครับ
1 จนถึง 30 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นะเอ๊ะผมอัปเดตหน่อยได้ไหมครับคุณเบิร์ตครับ
ครับครับผม
ครั้งก่อนผมคุยกับคุณเบิร์ต
ครับ
เรื่องไทยเรนท์อะไบค์อ่ะเรื่องเช่าเวสป้า
ครับผม ครับ
ตกลง feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างครับคุณเบิร์ต
ก็ดีนะครับถึงแม้ช่วงนี้เองเนี่ยจะเป็นหน้าฝน ไทยเรนท์อะคาร์เองนะครับโดย
ครับ
ไทยเรนท์อะไบค์เนี่ยนะครับเราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับก็คือตัว
ครับ
Mid Year Hot Deal นะครับให้เช่าเวสป้าในราคา 399 บาทต่อวันนะครับ
ครับ
แล้วก็ฟรีประกันรถใหม่เงาแวบเลยครับนะครับรอให้ทุกท่านมาสัมผัสมาขี่ชิวๆกันนะครับ
อ๋อ ครับ
โดยติดต่อมาที่3สาขาของเรานะครับสาขาถนนเพชรบุรี
ครับ
สาขาหัวหินแล้วก็สาขาเชียงใหม่นะครับ
มี3สาขานะครับไทยเรนท์อะไบค์นะครับ
ใช่ ครับนะครับราคาพิเศษ 399 บาทเนี้ยนะครับมีจนถึงวันที่
ครับ
30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
นะครับย้ำอีกครั้ง3สาขาที่กรุงเทพก็ต้องเป็นที่สาขาถนนเพชรบุรีนะครับแล้วก็สาขาที่หัวหิน
ครับผม ครับ
แล้วก็สาขาที่เชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ราคาพิเศษที่ว่านี้เช่าเวสป้า399 บาทต่อวันนะ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง30 กันยายนนี้เท่านั้นนะเอาละครับไม่ว่าจะเป็นไทยเรนท์อะคาร์
ใช่
Woman Journey นะครับหรือว่าจะเป็นไทยเรนท์อะไบค์
ครับ
Mid Year Hot Deal นะครับซึ่งให้เช่าเวสป้าขับชิวๆท่องเที่ยวแบบ Slow Life เนี่ยจะสอบถามเพิ่มเติมมายังไทยเรนท์อะคาร์ได้ผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้างคุณเบิร์ตช่วยย้ำหน่อยครับ
ครับ ก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับการจองการชำระเงินได้ที่ thairentacar.com นะครับ
ครับ
หรือว่าง่ายที่สุดเลยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 1647 นะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอตไลน์ไม่ว่าจะเป็นสายช่วยเหลือนะครับ 24 ชั่วโมงหรือว่าถามข้อมูลและจองรถนะครับ
ครับ ครับดีครับดีครับเอาละอย่างน้อยวันนี้ผมได้หัวหน้าไกด์กิตติมศักดิ์ของเราแล้ว <laughs> นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณเบิร์ตครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณวิกรานต์ อมาตยกุลหรือคุณเบิร์ดรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มสายงานผลิตภัณฑ์และการตลาดบริษัทไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเร้นท์อะคาร์ 1647 นะครับแล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจลงทุนในหุ้นแต่ไม่มีเวลาหรือยังไม่มั่นใจว่าจะลงทุนอย่างไรเพราะการลงทุนในหุ้นแม้จะให้ผลตอบแทนที่สูงแต่การลงทุนในหุ้นก็มีความเสี่ยงสูงด้วยให้ผู้ชำนาญการด้านการลงทุนมืออาชีพช่วยท่านบลจ.ทาลิสมีผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญมากประสบการณ์ให้ความสำคัญต่อการศึกษาเชิงลึกของหุ้นแต่ละตัวก่อนจะเข้าไปลงทุนและมีกระบวนการตรวจสอบและบริหารความเสี่ยงด้านต่างๆเพื่อโอกาสในการสร้างมูลค่าให้กับเงินลงทุนของท่านบลจ.ทาลิสสามารถได้คำปรึกษาและบริหารการจัดการลงทุนให้กับท่านทั้งรูปแบบของการลงทุนกองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคลผู้ลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 หรือ www.talisam.co.th นะครับและช่วงนี้ครับมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับสัมมนาลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านอย่างง่ายๆหรือ The Millionaire Maker นะครับโดยพี่หุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์และโค้ชแนทยานาธรนะครับเป็นสัมมนาที่จะเปลี่ยนชีวิตมุมมองความคิดและทางด้านการเงินของคุณไปตลอดกาลนะครับงานนี้ครับจะมี2วันนะครับวันเสาร์ที่5และวันอาทิตย์ที่6สิงหาคมนี้ที่โรงแรมไอบิสสยามมารถไฟฟ้า BTS นะครับสถานีสนามกีฬาแห่งชาติได้เลยนะครับและที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ The Millionaire Maker ลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านอย่างง่ายๆนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081-991-9444 081-991-9444 มีบัตรโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1ในช่วงนี้ถ้าสนใจก็เชิญได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงอย่าลืมนะครับติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน